กระแตตอบกลับหลังเจอโซเชียลดราม่าเปิดตัวเพลงใหม่ลั่นหนียังไงก็หนีไม่พ้นกลิ่นลูกทุ่ง ปล่อยผลงานออกมาทีไรมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์และตามมาด้วยดราม่าทุกทีสำหรับนักร้องสาวกระแตอาร์สยาม และดราม่าสดๆร้อนๆก็คือ กระแตปล่อย MV ขายของที่มาพร้อมท่าเต้นแซ่บซี้ด ล่าสุด IG ของกระแตได้โพสต์แคปชั่นคอมเมนต์ชาวโซเชียลที่เข้ามาคอมเมนต์ใบเตยว่า ไม่รู้ว่าเพลงพยายามจะมาแนวไหน หรือแนวไหน แต่ที่รู้สึกคือเหมือนพยายามจะหนีจากแนวเพลงเดิมของตัวเอง แต่จะหนียังไงกลิ่นลูกทุ่งก็ตามมาอยู่ดี ซึ่งต่อมากระแตก็ได้กลับมาคอมเมนต์ดังกล่าว พร้อมกับระบุว่า กลิ่นลูกทุ่งแล้วมันทำไมหรอคะ กลิ่นลูกทุ่งมันหอมนะ มันน่ารัก กลิ่นเป็นบ้าน กลิ่นรถ กลิ่นเงิน กลิ่นทอง กลิ่นธุรกิจพันล้าน กลิ่นความพยายาม ความปังทั้งหลายก็มาจากลูกทุ่งทั้งนั้น ลูกทุ่งไม่ใช่ร้องง่ายๆนะ เออ แฮชแท็กขิงใส่เลยนี่ไง อย่ามาดูถูกกลิ่นลูกทุ่งนะจ๊ะ แล้วก็ไม่เคยจะหนีจากแนวเพลงเดิม คือจะหนีทำไมอะ เพราะนี่ร้องลูกทุ่งได้ตั้งแต่ในท้องแม่ละค่ะ 555 เขาเรียกว่าหาทำสิ่งใหม่ๆมากกว่า คือจะให้ร้องแบบเดิมไปตลอดชีวิตเลยอ่อ จะร้องสากล จะแรป จะร็อก จะหมอลำลิเก เกาหลีฝรั่ง มันก็คือสีสันของโลก ฉันมีสิทธิ์จะร้องทุกแนวที่อยากร้อง แต่ชอบความท้าทายกับงานใหม่ๆ ไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆ ชอบทำสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขค่ะ สนุกดี และจะทำต่อไปอีกเรื่อยๆ แม่ยังไม่หมดแรงหรอก ใครอยากจะทำจะชอบอะไรก็ตามสะดวก แต่ที่ทำเนี่ย ทำแนวคาดเดาไม่ได้ 555 แฮชแท็กชอบก็ฟังไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ง่ายจะตายเธอ